นู่น มองอะไรวะ จึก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  เราฝากก่อน เดี๋ยว ให้กินบนกระมัง
คนไหนหมูเด้ง
เนี่ยครับคนน้อย ก็ไม่น้อยครับ
ตัวใหญ่
ตัวไหนหมูเด้ง
ตัวเล็กค่ะ
จะถ่าย
ทำไมมอมกัน รู้รู้รู้ ทันหรือเปล่าเนี่ยทันถ่ายป่ะเนี่ย
ท่านถ่าย
ไม่ทันอ่ะ
เออไม่ทันหมูเด้งนะเนี่ย
ไม่ทันถ่าย
เออ
นับก่อน
เอออ้าปากรอ
เรียกมานี่มา เดี๋ยวผมวางพี่ถ่ายแล้วทันนะ
กินเลยแหละ
ถ่ายไม่ทันมั้งหมดเลยอ่ะ
เนี่ยยังไม่ทันได้วาง
อ่ะนู่นนู่นนู่น ไม่ทันอ่ะเอ้ยลุกตุ่ม
เสร็จโจร เห็นโจรแล้ว
ไม่ทันนะอ่ะ
พี่เขาไปแกะสลัก
อันนี้ไม่เห็นไม่เห็นหน้ามั้ง
อะไรนะ
ต้องตั้งไว้แล้วแบบให้เดินขึ้นมา หมูเด้ง อ่ะ ต้องให้แม่ช่วย หมูเด้งไม่เข้ากินไม่ได้